ต่อไปนี้คือสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ สองพัน คำเกี่ยวกับ Kawasaki Vulcan รุ่น Vulcan S รวมถึงข้อมูลราคาในประเทศไทยพร้อมช่องทางเริ่มต้น intro และตำแหน่งเว้นวรรคสไตล์ภาษาไทย ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมที่จะพาทุกคนไปชมและรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นยอดนิยมอย่าง Kawasaki Vulcan S วันนี้ผมมีข้อมูลเจาะลึกทั้งเรื่องดีไซน์ สมรรถนะความนั่งสบายและราคาปัจจุบันในประเทศไทยมาร่วมฟังกันเลย ขอมาจะเริ่มต้นด้วยภาพรวมก่อนนะครับ Kawasaki Vulcan เป็นชื่อรุ่น cruiser ที่คาวาซากิเริ่มผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ โดยใช้เครื่องยนต์รูปแบบ V-Twin ขนาดตั้งแต่ สี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรถึง สองพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่วันนี้เราเน้นรุ่น Vulcan S ซึ่งเปิดตัวในปี สองพันสิบห้า และเป็น cruiser สปอร์ตขนาดกลาง ขับง่ายเหมาะกับคนเริ่มต้นหรือคนที่อยากได้ดีไซน์ทันสมัย Vulcan S ใช้เครื่องยนต์แบบ parallel twin หกร้อยสี่สิบเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ระบายความร้อนด้วยน้ำเกียร์ หก สปีดกำลังสูงสุดประมาณ หกสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิด หกสิบสาม นิวตันเมตร นั่งได้ สอง คนเบาะสูง เจ็ดร้อยห้า มิลลิเมตร น้ำหนักรถ สองร้อยยี่สิบหกถึงสองร้อยยี่สิบเก้า กิโลกรัม จุดเด่นสำคัญคือระบบ ERGO Fit ของคาวาซากิซึ่งปรับตำแหน่งยางพักเท้าเบาะและแฮนด์ได้ถึง สิบแปด แบบทำให้ผู้ขี่สูงต่ำหรือสะโพกกว้างแคบก็ปรับให้พอดีตัวได้ ในไทยรุ่นที่วางจำหน่ายคือ Vulcan S เอ บี เอส มีสีให้เลือก สอง สีได้แก่ Metallic Matte Carbon Grey และสีสไตล์คาเฟ่ราคาณปัจจุบันอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อ้างอิงจากเว็บไซต์ Kawasaki Thailand ทางคาวาซากิระบุว่าราคาและโปรโมชั่นอาจเปลี่ยนได้ตามแต่ละวันครับ เมื่อนำมาเทียบกับรุ่นอื่นในตระกูล Vulcan เช่น Vulcan เก้าร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย Voyager หรือ Vaquero รุ่น S จะมีขนาดกลางและราคาเข้าถึงง่ายกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย Vaquero อ อยู่ราว ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ในตลาดมือสอง Vulcan S ปีเก่าๆในไทยมักมีราคาตั้งแต่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ถึง สองแสนสี่หมื่น บาทขึ้นกับสภาพและระยะทางใช้งาน ขีดขีดขีด ในส่วนของวิดีโอเราสามารถแบ่งโครงเรื่องได้ตามนี้ ไม่มีหัวข้อเป็นตัวหอนานะครับจัดเรียงลำดับตามลำดับที่ดูเป็นธรรมชาติ หนึ่ง เปิดคลิปด้วยภาพรถ Vulcan S หมุนรอบ สามสิบหกสิบ องศาเสียงเริ่มต้นแบบนุ่มๆพร้อมเพลงเบาๆ สอง พูดนำเข้า สวัสดีครับทุกคน สาม แนะนำตระกูลคาวาซากิ Vulcan อย่างสั้นวางบริบทถึงประวัติศาสตร์ cruiser สี่ แนะนำ Vulcan S โดยละเอียด เครื่องยนต์ หกร้อยสี่สิบเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบ parallel twin ให้กำลัง หกสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิด หกสิบสาม นิวตันเมตร ระบายความร้อนด้วยน้ำเกียร์ หก สปีด น้ำหนักรถเครื่องหมายตัวหนอน สองร้อยยี่ ยี่สิบหกถึงสองร้อยยี่สิบเก้า กิโลกรัมเบาะสูง เจ็ดร้อยห้า มิลลิเมตร ปรับอเนกประสงค์ด้วย ERGO Fit ได้ สิบแปด แบบ ห้า เจาะลึกดีไซน์ ไฟหน้ารูปสามเหลี่ยมคว่ำสไตล์ Inverted Triangle ท่อไอเสียแบบ สอง อินลบหนึ่ง ใต้เครื่องยนต์ แฮนด์ลาดเข้ากลางบ่งบอกความรู้สึกโมเดิร์นไม่เหมือนจาน cruiser แบบดั้งเดิม หก ลองนั่งลองขี่แสดงการนั่งพักเท้า แฮนด์และการขี่แบบเดินทาง พูดถึงความสะดวกสบาย ระยะเข้าโค้ง ความคล่องตัว การควบคุมในเมือง เจ็ด เทียบราคาปัจจุบันตัวใหม่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เทียบมือสองประหยัดได้หลายแสนถ้าซื้อรถปีเก่า แปด วิเคราะห์คุ้มค่า คนที่เหมาะ มือใหม่ ขี่ไกล ชอบดีไซน์ไม่เหมือนใคร จุดแข็ง เครื่องนิ่งจัดการง่าย ปรับตัวรถได้ตามสรีระ ระบบเบรก เอ บี เอส จุดที่ควรพิจารณา น้ำหนักพอสมควร เครื่องไม่ V-twin ดั้งเดิม เครือยางหมดเร็วในทางลาด เก้า ปิดคลิป สรุปข้อดีข้อด้อย ชักชวนกดติดตามไลค์แชร์และพิมพ์คอมเมนต์ ลงท้ายด้วยคำพูดว่า แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ถัดไปเป็นสคริปต์เรียบเรียงเต็ม ปรับช่วงเว้นวรรคตามภาษาไทย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมที่จะพาทุกคนไปชมและรีวิวมอเตอร์ไซค์หนึ่งในรุ่นยอดนิยมจากคาวาซากินั่นก็คือ Vulcan S หรือ Kawasaki Vulcan Sport Cruiser ชื่อรุ่น Vulcan นั้นคาวาซากิเริ่มผลิตครั้งแรกในปีพ.ศ. ศาลา สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ โดยจุดเริ่มต้นมาพร้อมเครื่องยนต์แบบ V-twin ขนาดตั้งแต่ สี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรจนถึงรุ่นใหญ่สุดในเวลานั้นแต่วันนี้เรามาพูดถึงรุ่นที่จิ๋วแต่แจ๋วนั่นคือ Vulcan S ซึ่งเปิดตัวช่วงปีพ.ศ. ศาลา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองพันสิบห้า และได้รับการตอบรับอย่างดีทั้งในไทยและต่างประเทศ Vulcan S ใช้เครื่องยนต์ parallel twin ขนาด หกร้อยสี่สิบเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ระบายความร้อนด้วยน้ำเกียร์ หก สปีดกำลังประมาณ หกสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิด หกสิบสาม นิวตันเมตร น้ำหนักรถอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบหกถึงสองร้อยยี่สิบเก้า กิโลกรัม และเบาะสูงเพียง เจ็ดร้อยห้า มิลลิเมตร เหมาะกับผู้ขี่หลากหลายประเภททั้งคนตัวเล็กคนตัวใหญ่หรือคนที่อยากลองขี่ cruiser แต่ยังไม่ซับซ้อนมากนัก หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของ Vulcan S คือระบบ ERGO Fit ที่ให้ผู้ขี่ปรับตำแหน่งยางพักเท้า เบาะและแฮนด์ได้ถึง สิบแปด แบบตามสรีระตัวเองเลยครับ ไม่ว่าจะสูงต่ำสะโพกกว้างหรืออยากให้นั่งสบายแบบไหนสามารถปรับให้ตรงใจได้เลย ในด้านดีไซน์ Vulcan S ฉีกจากภาพลักษณ์ cruiser คลาสสิกโดยสิ้นเชิง ไฟหน้าดีไซน์แนวเฉียงปราดเข้าด้านใน ขนาดสามเหลี่ยมคว่ำท่อไอเสียดีไซน์ สอง ไอ เอ็น หนึ่ง ซ่อนใต้เครื่องขณะที่แฮนด์ก็ทำให้องศาควบคุมเข้าโค้งง่ายและควบคุมสะดวกตอบโจทย์คนที่อยากได้ความเท่ทันสมัยแต่ยังมี ดี เอ็น เอ ของ cruiser อยู่เต็มเปี่ยม ตอนนี้ในไทยคาวาซากิวางจำหน่ายรุ่น Vulcan S เอ บี เอส สองสีหลักคือ Metallic Matte Carbon Grey และ Cafe ราคาใน dealer อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทโปรโมชั่นตามแต่ละช่วงแต่ส่วนใหญ่จะยืนอยู่ใกล้ตัวเลขนี้ ถ้าเทียบกับรุ่นใหญ่ในเครือ Vulcan อย่าง เก้าร้อย คลาสสิกหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โวยาเช่ วาเกโรที่ราคา สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสูงถึง หกแสนห้าพันเจ็ดร้อย บาทเห็นได้ว่ารุ่น S เป็นรุ่นขนาดกลางที่ครอบคลุมความต้องการคนรุ่นใหม่ได้ดีในงบไม่เกิน สามแสน ตลาดรถมือสองรุ่น Vulcan S ก็มีให้เลือกหลากหลายตั้งแต่รุ่นปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมาโดยราคาเริ่มต้นราว หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทสำหรับคันสภาพดีหรือขึ้นไปถึง สองแสนสี่หมื่น ถึง สองแสนแปดหมื่นหกพัน บาทขึ้นกับเลขไมล์และสภาพ ผมลองสรุปจุดแข็งและจุดที่ควรพิจารณาให้ฟังครับ จุดแข็ง เครื่องยนต์ขนาด หกร้อยสี่สิบเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตร แรงดีทอคอมาตรงกลางเหมาะทั้งขี่ช้าและไหลเครื่องเกียร์ดี เบาะไม่สูงมากขี่ง่ายจริงสำหรับคนตัวสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ระบบ ERGO Fit ให้ความรู้สึกเหมือนรถปรับแต่งตามตัวเรา เอ บี เอส และเบรกดิสหน้าหลังช่วยเรื่องความปลอดภัย จุดพิจารณา น้ำหนัก สองร้อยยี่สิบหกถึงสองร้อยยี่สิบเก้า กิโลกรัม แม้ไม่บวมมากแต่สำหรับมือใหม่อาจรู้สึกหนักบ้างเวลาจอดหรือขี่ช้า เสียงท่อค่อนข้างเงียบเน้นบทสนทนามากกว่าเสียงเครื่องแน่นๆ ยางหน้ากว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ และหลัง หนึ่งร้อยหกสิบ ถ้าใช้ไประยะไกลในทางลาดชันอาจต้องเปลี่ยนยางบ่อยขึ้น ถ้าอยากได้เสียงเครื่องแบบ V-Twin ดั้งเดิมอาจต้องมองรุ่นใหญ่อย่าง Vulcan เก้าร้อย หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้าใครกำลังตัดสินใจว่าจะเริ่มต้นกับมอเตอร์ไซค์ cruiser รุ่นไหนดี Vulcan S คือคำตอบที่ดีมากในงบประมาณ สามแสน เพราะได้ดีไซน์ไม่เหมือนใครความแรงที่พอดีตัวระบบปรับ ERGO Fit บวก เอ บี เอส จัดว่าครบเครื่องสำหรับคนเริ่มต้นหรือหัดขี่ไกล ถ้าต้องการขี่ใกล้ๆในเมืองขี่ทริปต่างจังหวัดได้ด้วยหรือขี่เป็นประจำทุกวันผมว่าเหมาะมากครับ สรุปโดยรวม Vulcan S เป็น cruiser สปอร์ตขนาดกลางที่มีความสนุกและปรับตัวได้ดี เครื่องแรงพอและขี่สนุกทั้งในเมืองและทริปต่างจังหวัด ราคาป้ายที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทถือว่าคุ้มค่าน่าสนใจกับสิ่งที่ได้มา หากชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ แล้วคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้ผมทำรีวิวรุ่นไหนต่อไป หรือมีคำถามเพิ่มเติมและประสบการณ์ขี่ Vulcan S เองก็แชร์กันได้เลยผมมาจะไปหามาสรุปให้ในคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับจำนวนประมาณ สองพัน คำเมื่ออ่านช้าๆตามจังหวะแบบสปอตโฆษณาหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับการทำคลิปนะครับ